สวัสดีตอนเย็นๆนะครับท่านผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวดูช่องนี้กันนะครับ ไซส์ประมาณโลกว่าครับท่านผู้ชม ประมาณโลน้อยๆนี่แหละ ไซส์ไม่ใหญ่ครับไซส์ไม่ใหญ่ ไม่ทราบว่าเป็นตัวนี้หรือเปล่าตัวที่เมื่อกี้กัดชั่วชั่ว ช่องนี้นี่หมานตลอดครับท่านผู้ชมเมื่อกี้นี้ก็ได้ไปตัวหนึ่งแล้ว ไซส์รุ่นเดียวกันเลย ไซส์ประมาณสองโล ไซส์รุ่นเดียวกัน เหยื่อตัวหมานอีกละเหยื่อตัวนี้ตัวเก็บมานะครับเหยื่อตัวนี้นี่ ของใครก็มาเอาไปด้วยหมานโคตรหมานเลยเหยื่อตัวนี้นี่ โอ้ยใส่หน้าเป็นอะไรวะ โอเคสุดยอดมากครับขอฝากกดไลค์กดติดตามให้เด็กดอยด้วยครับ เหยื่อตัวเก็บเหยื่อตัวหมานเลยโอเคสุดยอดมากครับ